การแสดงม่านน้ำประกอบเพลงชุด แสงไฟแห่งศรัทธาบทการแสดงกำกับการแสดงโดย นายธีรุตวงศ์โสพล ขอขอบคุณ จังหวัดนครพนม กระทรวงวัฒนธรรม ท่านมณพร เจริญศรี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต สอง จังหวัดนครพนม สำนักงานจังหวัดนครพนม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครพนม สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนม องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม เทศบาลเมืองนครพนม สภาวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนม สถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม กระทรวงกลาโหม กระทรวงสาธารณสุข หอการค้าจังหวัดนครพนม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงคมนาคม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดนครพนม กรมพัฒนาชุมชน สำนักงาน